เอาใบเตยกับฝอยทอง
ได้ผู้ละอัน คือบ่ลงมาเอา
เขาค่ายากกับหมอ
กับหยังเพื่อนหมอมาอยู่ด้วยเป็นหยังคือสิยากแท้เธอหมอ
หมอใหญ่
โอ้โอเคกันใหญ่ส่ำใด
ใหญ่ส่ำป่า
โอ้หมอใหญ่แฮงกันบ่ เข้าแถวเด้อแม่ บ่ได้ต้องเข้าแถวแม่ เด้อ อีหล่าหิวบ่ลูก โอ้ เดี๋ยวให้ ขออนุญาตเด้อ ให้เด็กน้อยเด้อ ให้ชิ้นเดียวเด้อ เออ ให้ชิ้นเดียว เพราะว่าเขาเจ้าเข้าแถวมีอยู่ เออ ครับผม งามเนี่ย สาวน้อย ครับ ขอโทษหลายๆ เด้อ ลัดคิวเด้อ เอาหยัง อันนี้ ให้ผู้ละอันลูก เขาเจ้าเข้าแถวอยู่ต้นเขาเจ้าเนี่ยเนาะ อย่าว่ากันเด้อลูกเด้อ เออ บ่เป็นหยัง จังเดี๋ยวจังมาเอาใหม่ก็ได้ ยังหลายอยู่ ที่ต้นผู้ตากแดดลูก เนาะ ตัวหลายๆ เอาหยัง
เอานี่
ฮะ มันบ่ได้ เขาเจ้ายืนตากแดดอยู่
เจ้าตากแดดอยู่
เออ
เดี๋ยวเขาก็ย่าง
ย่างไปต่อเอา
บ่โดนดอก ย่ามเพิ่นบ่ทันมาไล่หนีดอกที่นี่
ไหวเปล่าไล่ตายยังไว้แต่ ย่ามคนกินคนอยากจะมาซึกหัวเขาก็ไล่ขาย่าม
ลงไปเข้าแถวเลยครับ เออ ให้ลัดบ่ได้ เพราะเขาเจ้ายืนตากแดด ขอโทษหลายๆ
ซึกหัวเขาขึ้นก็ไล่ขาย่ามก่อน